จะร้องทำไมก็คนมันอยู่บนยอดไม้ หรือจะเป็นกอไม้เล็กๆ ที่ไม่มีอะไรเลย แอบบนยอดไม้พรางในกอไม้จะเป็นยังไงใน Warzone มาดู ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเจมด้วยนะครับ
I'm reloading! Last mag! Setting charge!
Thanks. Enemy moving. Changing mags.
Reloading! Taking effective fire!
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ